สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกๆคน ดาวโจนส์ก็จะเป็นพรุ่งนี้นะคะเริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะเป็นเดือน10แล้วนะคะ เดือน10แล้วขอให้เฮงต้นเดือนนะคะ ขอให้แตกให้เฮงนะคะก็ตามนี้เลยนะคะเด่นเราให้ เหมือนเดิมนะคะเด่นนะคะ90571นะคะคืนนี้นะคะ10บนค่ะ นี่เป็น10บนเจาะให้อยู่ที่ เด่นๆอยู่8ชุดนะคะ อันนี้เด่นของเขานะคะ กันเด่นก็81นะคะ8131นะคะ31แล้วก็58 58แล้วก็53ค่ะ จะกันอยู่ที่57นะคะ57แล้วก็37ค่ะ57 37แล้วก็51ค่ะ กันอยู่3ชุดนะคะ ตัวนี้ เด่นอยู่ที่8ชุดนะคะเด่นมากมายก็4ชุดบนตัวนี้เด่นมากมายเด่นรองตัวนี้กันเลยนะคะกันหนีกันเหนียวนะคะ นะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามนะคะขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ3ตัวเหรอคะ3ตัวก็อยู่ประมาณนี้แหละนะคะ ก็อยู่นี้นะคะ ก็ให้7ชุดนะคะ459แล้วก็159ค่ะ159นะคะ ตามนี้นะคะเด่นของเขานะคะ459 159นะคะเด่นๆตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกขออภัยนะคะตัวนี้เป็นแนวทางตัวเลข ตัวนี้เป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะตัวนี้ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกตัวนี้ต้องมาลุ้นกันหลังหวยออกนะคะ นะพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP ขอให้ได้ทั้งสองนะคะนะ ขอให้แตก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 นะคะตัวนี้ เด่นมากมายค่ะสายรูดสายลากก็ สายรูดสายลากแป๊บหนึ่งนะคะ สายรูดสายลากก็ลากอยู่ที่59ได้เลยนะคะ59กับ70แล้วกันนะคะ ลากนะคะ ลาก59กับ70ค่ะ นะถ้าไม่หนีเป็น71นะคะ ดักไว้หมดแล้วนะคะเนี่ย แล้วก็4 5ดักตัวหนึ่งนะคะหนีมา ตามนี้แหละนะคะลากนะคะ ลาก5 9 7 0 4 5 7นะอาจจะมาอย่างนี้ อยู่ประมาณนี้แหละนะคะ เรามาดูกันนะคะขอให้ได้ขอให้โดนบุญมาวาสนาเกิดตัวนี้เป็นแค่แนวทางนะคะจัดทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ นะ ขอให้ได้กันแล้วกันนะคะเฮงๆค่ะบ๊ายบาย